สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในวันนี้ครูต่ายจะพาเด็กๆมารู้จักกับตารางร้อยกันค่ะ ใครอยากรู้บ้างคะว่าตารางร้อยคืออะไร ถ้าอยากรู้ เราไปดูกันเลยค่ะ
ตารางร้อยคือตารางที่บรรจุจำนวน 1 ถึง 100 ลงในตาราง ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะ ในแต่ละบรรทัดจะมีจำนวนทั้งหมด 10 จำนวนในแต่ละบรรทัดนะคะ เช่นจำนวนที่1ถึง10 11ถึง20 เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ตัวอย่างวันนี้นะคะ เป็นจำนวน 12ถึง16 ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ถ้าเราสังเกตจำนวนที่ 12ถึง16 จากทางขวาไปทางซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะพบเลข 12 13 14 15 และ 16 ค่ะ เป็นการเพิ่มขึ้นทีละ 1 แต่ถ้าเราสังเกตจำนวนเดิมนะคะ 12 ถึง 16 แต่เป็นจำนวนที่เราสังเกตจากทางขวาไปทางซ้ายจะเป็นเลข 16 15 14 13 12 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวนของตารางร้อย หากเราสังเกตจากทางซ้ายไปขวา จะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 และหากเราสังเกตจำนวนจากทางขวาไปซ้าย เราจะพบว่าจำนวนนั้นจะลดลงทีละ 1 ค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเลข 65 ถึง 69 นะคะจำนวนที่ 65 ถึง 69 ถ้าเราสังเกตจากทางซ้ายไปขวานะคะ เราจะพบจำนวน 65 66 67 68 69 แต่ถ้าเราสังเกตนะคะจำนวนจากทางขวาไปทางซ้าย เราจะพบเลข 69 68 67 66 และ 65 ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นะคะ
อ้าวเด็กๆ เราเก็บมะพร้าวเสร็จแล้ว เราไปขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ พวกเราปรึกษากันว่ามีวิธีการหาจำนวนวิธีอื่นไหมคะที่ง่ายกว่านี้ค่ะ อ๋อ มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ คือการใช้ตารางร้อยค่ะ เราลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตจำนวนที่อยู่ในตารางร้อย ครูยกตัวอย่างเช่นจำนวน 12 13 14 15 16 17 ถ้านับจากซ้ายไปขวาคือ 12 13 14 15 16 17 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นการนับจำนวนจากซ้ายไปขวาเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ ถ้านับจากขวาไปซ้ายคือ 17 16 15 14 13 12 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นการนับจำนวนจากขวาไปซ้ายเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งค่ะ นักเรียนลองสังเกตข้อมูลชุดนี้นะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใครสามารถอธิบายให้ครูฟังได้ไหมคะ ผมเองครับ ถ้าเรานับจำนวนจากซ้ายไปขวาคือ 65 66 67 68 69 70 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้นการนับจำนวนจากซ้ายไปขวาเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งครับ ถ้าเรานับจำนวนจากขวาไปซ้ายคือ 70 69 68 67 66 65 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นการนับจำนวนจากขวาไปซ้ายเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมคะครูไพริน ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะจำนวนในตารางร้อยจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ จำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนั่นเองค่ะ เราลองดูจำนวนในตารางร้อยในรูปแบบอื่นๆกันบ้างนะคะ นักเรียนสังเกตจำนวนที่อยู่ในตารางร้อย ครูยกตัวอย่างเช่น 30 40 50 60 70 ถ้านับจำนวนจากบนลงล่าง 30 40 50 60 70 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ใช่ไหมคะ ดังนั้นการนับจำนวนจากบนลงล่าง เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ค่ะ ถ้าเรานับจำนวนจากล่างขึ้นบนคือ 70 60 50 40 30 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละ10ใช่ไหมคะ ดังนั้นการนับจำนวนจากล่างขึ้นบน เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10นั่นเองค่ะ พิจารณาจำนวนจากตารางร้อยจาก 2 12 22 32 42 มีใครอธิบายให้ครูฟังได้ไหมคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ครับ ถ้าเรานับจำนวนจากบนลงล่างคือ 2 12 22 32 42 เป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ใช่ไหมครับ ดังนั้นการนับจำนวนจากบนลงล่าง เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ครับ ถ้าเรานับจำนวนจากล่างขึ้นบน 42 32 22 12 2 เป็นการนับจำนวนที่ลดลงทีละ10ใช่ไหมครับ ดังนั้น การนับจำนวนจากล่างขึ้นบนเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10ใช่ไหมครับครูไพลิน ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ จากตารางร้อยจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10ค่ะจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ10นั่นเองค่ะ
เมื่อเด็กๆรู้จักตารางร้อยกันแล้ว ครูต่ายอยากให้เด็กๆทำตารางร้อยค่ะ ให้เด็กๆสร้างตารางร้อยในสมุดคณิตศาสตร์นะคะ ตามตัวอย่างที่ครูต่ายให้ไว้ค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยทำตารางร้อยให้เด็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเขียนเลข1ถึง100ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ